สวัสดีค่ะ นางไหมไพ่ยิปซีนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนางไหมยิปซี channel นะคะ ในค่ำคืนนี้ก็มาพบกับแม่หมออีกเช่นเคย ใน random หัวข้อที่ว่าในค่ำคืนนี้เขาคิดถึงคุณบ้างไหมนะคะ แล้วก็มีอะไรอยากจะบอกอะตอนแรกก่อนอื่นเรามาดูว่าเขาคิดถึงคุณบ้างไหมนะ Justice โอ้ Justice หรอ เทพีแห่งความยุติธรรม แล้วก็เก้าเหรียญนะคะ Nine of Pentacles The Empress พระราชินีนะอืมเขาคิดถึงคุณบ้างไหมนะ Ace of Swords แปดดาบ The Chariot ไม่ค่อยว่างนะ เขาไม่ค่อยว่าง อุ้ยมีแล้วไพ่ใบคิดถึง นี่ไง Six of Cups Six of Cups คิดถึงอย่างแน่นอน มีใบคิดถึงออกมาแล้ว แล้วก็ Ace of Wands อยากที่จะติดต่อสื่อสาร อยากที่จะพบจะเจอสามเหรียญนะคะ แล้วก็ฝันถึงด้วย คิดถึงมาสองใบ ใบไพ่คิดถึงมาสองใบนะจ๊ะ Seven of Cups นะคะ แล้วก็ Six of Cups หกถ้วยเจ็ดถ้วยคิดถึงมากๆ อยากจะพัฒนาความสัมพันธ์ อยากที่จะมาหามาพูดมาคุย อยากที่จะกลับเข้ามาอยู่ในความในความสัมพันธ์เหมือนเดิม อยากจะเดินทางมาหา อยากจะพาไปเที่ยวโอ้ยนะ อยากจะเก็บเงินพาไปเที่ยวนู่นนี่ หรืออยากจะเก็บเงินเดินทางมาหาก็ได้ในบางรายที่อยู่ห่างกันนะคะ ตอนนี้เขาไม่พูดนะ เขาเก็บเงียบ อืม เก็บเงียบ เงียบงำงำไว้แต่เพียงผู้เดียวนะคะ คิดถึงที่สุดเลยค่ะ นะ คิดถึงที่สุดเลย แต่เขาก็แบบทำนิ่งๆ เฉยๆ ทรงๆ แบบไม่บอกให้คุณได้รู้นะคะว่าเขารักคุณแค่ไหน เขาคิดถึงคุณแค่ไหนนะคะ ถามว่าคิดถึงไหม คิดถึงสุดๆไปเลยนะคะ ทีนี้เราจะมาดูว่าอ่ะเขามีอะไรอยากจะบอกในค่ำคืนนี้นะคะ ในค่ำคืนนี้เขามีอะไรอยากจะบอกจ๊ะ ในค่ำคืนนี้เขามีอะไรอยากจะบอกนะ แม่หมอจะอ่านเป็นไดอะล็อกนะ แทนคำพูดของเขานะคะ ฉันรู้สึกเจ็บปวดเหลือเกิน ฉันเจ็บปวดเหมือนถูกมีดดาบทิ่มแทง โอ้ฉันยังคงรักเธออยู่ ฉันอยากเดินทางมาหาเธอ อยากจะพบอยากจะเจอเธอเหลือเกิน แต่หน้าที่มันค้ำคอฉันอยู่ ฉันอยากที่จะตัดทุกสิ่งทุกอย่าง ทิ้งเพื่อที่จะเดินทางไปหาเธอ เพื่อที่จะ action กับเธอ แต่ฉันก็ทำไม่ได้ ฉันรู้สึกเจ็บปวดหัวใจเหลือเกินในค่ำคืนนี้ ฉันอยากมีความสุขกับเธออีกครั้ง ฉันอยากเห็นเธอมีความสุข และฉันอยากมีความสุขกับเธออีกครั้ง อยากให้เธอติดต่อสื่อสาร อู้ แล้วก็อยากจะมีอะไรกันกับเธอด้วย เครียดมากเลย เครียดมาก คิดถึงมาก คิดถึงแต่เรื่องแบบอยากได้มี commitment กับคุณ คิดถึง คิดมากถึงแบบความสัมพันธ์ ความที่ผูกพันกัน ความที่อยากที่จะใกล้ชิดกันจนถึงขั้นที่แบบ มีอะไรกันเลย อยากมีความสุขอีกครั้งในบางรายที่มีความเคยมีความสุขกันแล้ว แต่ทีเนี้ยมันเหมือนกับนะ มีอะไรมาขวางกั้น มีหนี้กรรมมาขวางกั้นนะ ที่จะทำให้ ที่ทำให้คุณกับเขาเนี่ยยัง ยัง ยังไม่สามารถพัฒนาความสัมพันธ์ได้อยู่ ก็คือมีหนี้กรรมยังขวางกั้นอยู่ ยังไม่หมดเวรหมดกรรม ยัง ยังมีความสุขด้วยกันไม่ได้ แต่สิ่งที่เขาจะบอกคุณในค่ำคืนนี้ก็คือ เขารู้สึกเจ็บปวดมากๆที่เขาไม่สามารถ action กับคุณได้ถึงในเรื่องของความรักและพัฒนาความสัมพันธ์ได้ไปถึงขั้นแบบมี commitment กันอะไรประมาณนี้นะคะ เขาคิดถึงคุณมากๆในบางรายที่มี commitment กันแล้วก็แบบ อื้อหือ คิดถึงในตอนที่เคยมีความสุขกันและอยากกลับเข้ามามีความสุขมากๆด้วยกัน อะไรแบบนี้นะ อยากที่จะกลับมาเหมือนเดิม โหยหา โหยหาคุณเหลือเกิน คิดถึงคุณเหลือเกิน คิดถึงมากๆ โหยหาคุณมากๆ และอยากที่จะให้ อยากที่จะได้คุณมาเป็นคู่ใจอ่ะ อยากจะได้มีความสุขกับคุณอีก เครียดสุดๆไปเลย แบบเอาคุณออกจากหัวไม่ได้นะ แล้วบางทีก็ฝันถึง ฝันถึงคุณในเรื่องของการที่จะได้นั่นแหละ ได้กอดได้หอมกันอะไรอย่างเงี้ยนะ อืม ฝันแบบ แล้วก็เหมือนกับว่า พอตื่นมา มัน มันอยู่ในความเป็นจริงที่ไม่มีคุณอย่างเงี้ยค่ะ เขารู้สึกเจ็บปวดมากๆ สุดๆไปเลยในความเจ็บปวดของเขาค่ะ ในค่ำคืนนี้เขาคิดถึงคุณมากค่ะ และเขาก็อยากจะบอกว่า รักและคิดถึง แล้วก็อยากที่จะมีความสุขกับคุณ ได้ใกล้ชิดคุณอะไรประมาณนี้นะคะ